สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพิงกี้สาวิกาโพสต์แล้วเลือกข้างชัดเจนเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่เป็นอีกหนึ่งเพื่อนสนิทมากๆของแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์สำหรับพิงกี้สาวิกาที่ก่อนหน้านี้ได้เผยถึงความสนิทสนมแตงโมด้วยว่าเรียนด้วยกันมัธยมสนิทกันมากนอนค้างบ้านการทำกิจกรรมด้วยการเรียนอยู่ห้องเดียวกันสนิทตั้งแต่เรียนและติดตามข่าวแตงโมตั้งแต่วันแรกๆจนถึงวันนี้ล่าสุดพิงกี้ก็ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กที่มีคนแห่ไลค์แห่แชร์เยอะมากๆเป็นคำสัมภาษณ์บางส่วนของหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์หลังจากโดนขู่เพราะเข้ามาช่วยคลี่คลายคดีแตงโมให้ได้รับความจริงโดยเจ้าตัวได้ระบุแคปชั่นว่าคุณหมอพรทิพย์ได้กล่าวไว้ว่าโดยในข้อความภาพมีเนื้อหาว่าหมอพรทิพย์ตอบคำถามเรื่องถูกขู่อยากบอกกับสังคมว่าถ้าทุกคนมีแต่ความกลัวนะสังคมมันเปลี่ยนไม่ได้ค่ะอยากให้มองไปที่เป้าว่าตำรวจมีหน้าที่ทำให้เกิดความยุติธรรมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ